เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ IMF ออกมาเตือนว่าเศรษฐกิจไทยกำลังโตช้าแถมยังไม่มีเครื่องยนต์ตัวไหนมาช่วยขับเคลื่อนแล้วแบบนี้อนาคตเศรษฐกิจเราจะเป็นอย่างไรต่อไป มาเจาะลึกถึงสาเหตุและทางออกไปพร้อมๆกันครับ IMF หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศได้ออกมาให้ความเห็นที่น่ากังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยโดยชี้ให้เห็นถึงปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่กำลังเพิ่มขึ้นทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเป็นไปอย่างเชื่องช้าพวกเขาแนะนำให้รัฐบาลไทยมุ่งเน้นนโยบายการคลังที่ตรงจุดและเร่งปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างจริงจังเพื่อให้ประเทศไทยสามารถกลับมาเติบโตได้อย่างยั่งยืน ดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จาก เค เค พี กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรได้แสดงความกังวลในทิศทางเดียวกันโดยเน้นย้ำว่าประเทศไทยกำลังขาดสิ่งที่เรียกว่า Engine of Growth หรือเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงขาลงที่ยาวนานและที่น่าเป็นห่วงคือภาคการท่องเที่ยวซึ่งเคยเป็นตัวแบกเศรษฐกิจก็เริ่มแสดงสัญญาณชะลอตัวแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นแม้ว่าตัวเลขการส่งออกจะเติบโตแต่กลับไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศมากนักเพราะภาคการผลิตไม่ได้เติบโตตามไปด้วยนั่นหมายความว่าสินค้าที่ส่งออกบางส่วนอาจไม่ได้ผลิตในประเทศไทยทั้งหมด ตัวเลขจาก บี โอ ไอ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนแสดงให้เห็นว่ามีการขอลงทุนเพิ่มขึ้นแต่การลงทุนจริงยังไม่มากเท่าที่ควรหลายบริษัทต่างชาติกำลังชะลอแผนการย้ายฐานการผลิตมายังประเทศไทยเพื่อรอความชัดเจนของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ดร.อมรเทพจาวลาจากซิมธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยแสดงความกังวลว่า จี ดี พี ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศของไทยในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าอาจจะหดตัวอย่างรุนแรงเนื่องจากภาคเอกชนยังไม่ฟื้นตัวและภาคการก่อสร้างยังคงซบเซาต่อเนื่อง ดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยได้ให้สัมภาษณ์กับประชาชาติธุรกิจว่าตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสสามที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.จะประกาศในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้คาดว่าจะไม่ดีนักอาจจะเติบโตไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักๆมาจากการท่องเที่ยวที่ชะลอตัวและการส่งออกที่แม้จะเติบโตแต่ภาคการผลิตกลับเติบโตเพียงเล็กน้อย การส่งออกในไตรมาสสามโตถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่การผลิตโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแสดงว่าตัวเลขการส่งออกไม่ได้สะท้อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศหรือไม่ก็ภาคการผลิตภายในประเทศแย่จริงๆทำให้เราไม่สามารถบอกได้ว่าการส่งออกที่ดีจะทำให้เศรษฐกิจดีตามไปด้วย ดร.พิพัฒน์กล่าว เดิมทีมีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเติบโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ และครึ่งปีหลังจะเติบโตประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้ภาพรวมทั้งปีอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามต้องติดตามดูว่ามาตรการต่างๆของภาครัฐจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวได้จริงหรือไม่ แล้วอะไรคือปัญหาที่แท้จริง ดร.พิพัฒน์ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือประเทศไทยไม่มี Engine of Growth หรือเครื่องยนต์ที่จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตได้เหมือนในอดีตที่การท่องเที่ยวเคยเป็นตัวหลัก แต่ในขณะนี้ยังมองไม่เห็นว่าจะมีอะไรมาทดแทนได้การลงทุนจากต่างประเทศก็ยังชะลอตัวแม้ว่าจะมีตัวเลขการขอส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ เพิ่มขึ้นมากแต่ก็ต้องรอดูว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนจริงเข้ามามากแค่ไหน ต้องบอกว่าบุญเก่าเราหมดแล้วและบุญใหม่ยังสร้างไม่ทัน ดร.พิพัฒน์กล่าวอย่างตรงไปตรงมา ถามว่าจะมีโมเมนตัมไปถึงปีหน้าไหมก็ต้องบอกว่าจะเอาอะไรมาโมเมนตัม เพราะตอนนี้เป็นขาลงอยู่ครึ่งปีแรกโต สามเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีหลังโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าจะแผ่วยาวถึงครึ่งปีหน้าเลย โดยเฉพาะไตรมาสแรกที่ฐานสูง ดังนั้นปีหน้า จี ดี พี ก็อยู่แถวแถว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และต้องรอดูครึ่งปีหลัง เขากล่าวเสริม ส่งออกดีจริงหรือเจาะลึกไส้ในที่อาจไม่สวยหรูอย่างที่คิด ดร.พิพัฒน์ยังกล่าวถึงผลกระทบจากนโยบายภาษีของสหรัฐโดยระบุว่าสินค้าบางประเภทที่อยู่ใน Annex สอง ซึ่งเป็นสินค้าที่สหรัฐยกเว้นภาษีให้เช่นอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์มีสัดส่วนประมาณหนึ่งในสามของการส่งออกทั้งหมดของไทยที่ยังคงได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี พบว่าเดือนที่แล้วหลังจากสหรัฐบังคับใช้ภาษีตอบโต้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่อยู่ใน list ที่ได้รับยกเว้นภาษีสัดส่วนส่งออกเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมสัดส่วนราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดและพบว่ายอดส่งออกไปสหรัฐปกติสัดส่วน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งออกไปสหรัฐวิ่งไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากข้อมูลพบว่าเป็น front load รอบสองซึ่งกลุ่มที่ยังไม่ถูกเก็บภาษีและยังไม่เก็บ transshipment ยังปล่อยผีอยู่ ดังนั้นใครมีอะไร ก็รีบส่งมาเมืองไทย แล้วส่งต่อไปสหรัฐ ดร.พิพัฒน์อธิบาย อย่างไรก็ตามหากสหรัฐเปลี่ยนแปลงนโยบายภาษีสำหรับสินค้ากลุ่มนี้หรือเข้มงวดเรื่อง transshipment มากขึ้นยอดการส่งออกในส่วนนี้อาจหายไปได้แต่ถึงกระนั้นดร.พิพัฒน์ชี้ว่าแม้ตัวเลขการส่งออกจะดูดีแต่เศรษฐกิจไทยอาจไม่ได้ประโยชน์มากนักเพราะการนำเข้าก็เติบโตในอัตราที่ใกล้เคียงกัน และนี่คือส่วนที่อาจทำให้หลายคนไม่เห็นด้วยดร.พิพัฒน์กล่าวว่าวันนี้เราพูดไม่ได้แล้วว่าส่งออกดีเท่ากับเศรษฐกิจดี เพราะมีตัวเลขที่วิ่งผ่านประเทศไทยเยอะมาก นอกจากนี้ดร.พิพัฒน์ยังเตือนว่าหากมีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่รัฐบาลรักษาการจะต้องเร่งเบิกจ่ายงบประมาณให้เต็มประสิทธิภาพเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจซบเซาลงไปอีก ความขัดแย้งชายแดนไทย กัมพูชา ผลกระทบต่อการค้ากับสหรัฐ จากกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกุลกล่าวถึงความรุนแรงชายแดนไทยกัมพูชาและประกาศยกเลิกปฏิญญาสี่ข้อโดยระบุว่าไม่สนใจผลกระทบต่อการเจรจาการค้ากับสหรัฐดร.พิพัฒน์แสดงความเห็นว่าตลาดสหรัฐยังคงเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของไทย ดังนั้นการบอกว่าไม่สนจึงเป็นไปไม่ได้เลยและต้องพิจารณาถึงต้นทุนและความคุ้มค่าอย่างรอบคอบเพราะหากสหรัฐไม่พอใจและกลับไปใช้ภาษีในอัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อภาคการผลิตและการส่งออกของไทย อย่างไรก็ตามนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าการหารือทางการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐยังคงดำเนินต่อไปและไม่ได้รับผลกระทบจากประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศโดยระบุว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงก่อนและสหรัฐควรเข้าใจข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ เศรษฐกิจชะลอตัวแต่ไม่ถึงกับถดถอย ดร.อมรเทพจวลาจากซินประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในไตรมาส สาม จะขยายตัว หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่จะติดลบ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าอย่างไรก็ตามคาดว่าการหดตัวนี้จะเป็นเพียงชั่วคราวและเศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้ในช่วงไตรมาส สี่ ทำให้ภาพรวมทั้งปีเติบโตได้ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดร.อมรเทพเตือนว่าแม้เศรษฐกิจจะฟื้นตัวในไตรมาส สี่ แต่เป็นการฟื้นตัวจากมาตรการกระตุ้นระยะสั้นซึ่งอาจไม่สามารถสร้างแรงกระเพื่อมต่อเนื่องได้และอาจทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงอีกหลังจากมาตรการสิ้นสุดลงนอกจากนี้ยังมีความกังวลว่าการบริโภคในช่วงต้นปีหน้าอาจจะแผ่วลงหากไม่มีมาตรการเพิ่มเติม การลงทุนไม่ฟื้นตัวภาคก่อสร้างยังซบเซา แม้ว่า บี โอ ไอ จะอนุมัติการส่งเสริมการลงทุนมากขึ้นแต่การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ เอฟ ดี ไอ เพียงอย่างเดียวอาจไม่สามารถทดแทนการชะลอตัวของภาคเอกชนภายในประเทศได้ดร.อมรเทพแสดงความกังวลว่าการลงทุนภาคเอกชนในปีนี้มีความเสี่ยงที่จะติดลบโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการก่อสร้างที่ซบเซามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การลงทุนด้านเครื่องจักรก็ยังน่าเป็นห่วงเนื่องจากความไม่แน่นอนจากนโยบายของสหรัฐอาจทำให้นักลงทุนชะลอการตัดสินใจย้ายฐานการผลิตมายังประเทศไทย IMF แนะไทยปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างจริงจัง รายงานจากธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า IMF ได้สรุปผลการประเมินภาวะเศรษฐกิจไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัว สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น IMF แนะนำให้รัฐบาลไทยดำเนินนโยบายแบบผสมผสานอย่างรอบคอบโดยเน้นนโยบายการคลังที่ตรงจุดและระมัดระวังพร้อมกับมีแผนการเข้าสู่สมดุลการคลังระยะปานกลางที่น่าเชื่อถือนอกจากนี้ควรเร่งฟื้นฟูช่องทางการเข้าถึงสินเชื่อและดำเนินมาตรการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างต่อเนื่อง เคเฟรชเตือนไทยอาจเสียเปรียบในการแข่งขัน นายณัฐศักดิ์มนัสสังสีจากเคเฟรชกล่าวว่าการแข่งขันด้านการส่งออกมีแนวโน้มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยมีความเสี่ยงที่ไทยอาจเสียเปรียบประเทศอื่นๆในอาเซียนที่สามารถบรรลุข้อตกลงการค้าที่ดีกับสหรัฐไปก่อนแล้ว ดังนั้นไทยจึงควรเร่งปฏิบัติตามข้อกำหนดของสหรัฐเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะถูกกีดกันทางการค้า คำถามชวนคิดคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุดเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญอยู่ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการส่งออกที่ดีไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจจะดีเสมอไป และคุณคิดว่านโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวได้อย่างยั่งยืนหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับ